วันนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการคัดข้าวนะคะทุกคน ถุงนี้จะเป็น ถุงสุญญากาศนะ ถุงสุญญากาศ ตัวนี้จะเป็นถุงไม่ได้จีบข้างเนาะ เป็นทรงแบบนี้เลย มันจะคนละทรงกับแบบนี้นะคะ คนละทรงกับแบบนี้อ่า อันนี้จะเป็นถุงจีบข้างแต่ตัวนี้มันจะไม่ใช่เนาะมันจะแตกต่างกันอ่าเดี๋ยวแม่ปานจะชั่งให้ดู ตัวนี้หนึ่งกกค่ะส่วนถุงอันเนี้ยห้ากก อ่า ห้ากกนะคะ อ่ะ อันนี้ห้ากก เห็นไหมคะรูปทรงรูปทรงจะแตกต่างกันเนาะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยมันจะไม่ได้มีตะเข็บข้างอืมเนี่ยอันเนี้ย จะเป็นทรงนี้ค่ะ เนี่ย ถ้าเป็นทรงเมื่อสักครู่ที่แม่ปานให้ดู อันนี้ก็จะมีตะเข็บข้าง อันนี้สลับการเข้าบล็อกได้เลยค่ะเข้าบล็อกออกมาก็จะทรงสี่เหลี่ยมสวยงามเหมือนที่แม่ปานซื้อไว้อย่างนี้นะคะ นี่จ้ะ จะเป็นแบบนี้ทรงแบบนี้ค่ะสี่เหลี่ยม เหมาะที่จะไปเป็นของฝากของกำนันของขวัญก็ได้นะคะแบบนี้เนาะ ส่วนถุงใหญ่ถุงใหญ่แบบนี้ก็ฝากได้เหมือนกันค่ะคือบางคนก็สั่งไปบริจาคนะคะแม่ปานก็จัดส่งให้เนาะแล้วแต่ว่าจะเลือกว่าจะเอาแบบหนึ่งกิโลหรือห้ากิโลค่ะแม่ปานจัดให้ได้หมดนะคะข้าวเส้นนี้จะเป็นข้าวที่น้ำตาลน้อยนะคะ บำรุงเลือดบำรุงสายตาด้วย มันมีข้าวอะไรบ้างในนี้จะมีข้าวกขสี่สามค่ะมีข้าวหอมมะลิแดงแล้วก็มีข้าวเหนียวแดงค่ะแม่ปานผสมให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นข้าวใหม่ทั้งหมดนะคะอ๋อแล้วพิเศษขึ้นมานะมันจะมีข้าวฮางอกอีกค่ะ มีข้าวฮางอกผสมให้ด้วยเม็ดสีเหลืองๆนะคะตรงนี้เนาะ ข้าวฮางอกก็จะเด่นเรื่องสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะยับยั้งเซลล์มะเร็งด้วย ใครที่สนใจนะคะอยากจะลองกินข้าวจากกลุ่มแม่ประวานนะคะปลูกโดยชาวนานะปลูกโดยชาวนา แปรรูปสีข้าวโดยชาวนาแล้วก็แพ็คแล้วก็จำหน่ายโดยชาวนาค่ะ อันเนี้ย จากชาวนาโดยตรงเลย แม่ปลาวาฬจะมีสมาชิกอยู่ห้าสิบสองครอบครัวห้าสิบสองคนน่ะในชุมชนเนี่ยในชุมชนของแม่ปานจะมีอยู่เจ็ดร้อยหลังคาเรือนนะคะเจ็ดร้อยกว่าหลังคาเรือนอ่ะแต่ว่ามาเป็นสมาชิกในการปลูกข้าวอินทรีย์เนี่ยมีอยู่แค่ห้าสิบสองรายค่ะเก้าปีที่ผ่านมาเนาะมีอยู่ห้าสิบสองรายค่ะ แล้วแม่ปานก็จะเป็นคนที่ทำการตลาดให้กลุ่มค่ะ อ่ามา present เวลาไปออกบูธเนาะก็จะไปหุงข้าวนึ่งข้าว อ่าให้คำอธิบายคำแนะนำเรื่องข้าวต่างๆค่ะแรกๆแม่ปานก็พูดไม่เป็นทุกคน ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรข้าวสีดำสีแดงแตกต่างกันยังไงคุณประโยชน์ยังไงก็ไม่ได้รู้เรื่องนะพอไปออกบูธบ่อยๆนะมันก็ทำให้เราได้รับคำแนะนำจาก จากลูกค้าด้วยจากเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันด้วยค่ะอย่างชาวนาบางคนเนี่ยบางคนเขาไม่ได้เป็นชาวนานะเขาเป็นข้าราชการค่ะทุกคนแล้วก็มาเป็นชาวนาแบบเนี้ยเขาจะมีความรู้เนาะเราก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแม่ปลาวาฬก็เก็บเล็กผสมน้อยอ่าไม่ใช่ดิก็จดจดจดบางทีก็ครูพักลักจำ ครูบอกเราแม่ปานก็จดนะคะแล้วก็ได้ข้อมูลแล้วก็ไปศึกษามา อีกด้วย